เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Clover Retribution ครับผม วันนี้ครับผมจะมาสอนทำคลาสหอกหรือว่าคลาสที่เข้ามาใหม่นั่นเองนะ การทำไม่บอกอะไรเลย <laughs> ไม่บอกเลยจริงๆ ถ้าไม่อ่านดีๆ หรือว่าไม่สังเกตดีๆ ก็จะไม่รู้ว่ามันทำยังไง หรือว่ามันรับยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพาทำคลาสหอกก็แล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยให้คุณเดินทางไปที่ตัวปราสาทนะ เข้าไปข้างใน ตามมาฮะ ไอซีนออ่ะโอเค เมื่อถึงนะครับ เดินเข้าไปเลยปึ๊บ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ การที่เราจะทำคลาสหอกได้นะ เราจะต้องทำการ reclass ดาบทิ้งก่อน ซึ่งตรงเนี้ยมันจะต้องไปหาห้องรีนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเกมก็ไม่บอกอะไรอีกนะครับ วิ่งเองจนเจอนะ แต่จริงๆได้น้องในไลฟ์ช่วยใบ้ให้นะครับ แล้วก็บวกกับหาเองนะครับ จะต้องวิ่งตามผมมาเลยนะ นี่ปุ๊บเข้ามาในนี้เลยนะครับ มันจะเป็นห้องสมุด เอ
โอ้ ห้องนี้เหรอ?
อ ใช่ไม่รู้เลยว่า
โอ้
อ้าวคนนี้เหรอ?
มันมีห้องนี้ อ่ะคุยกับคนนี้นะ
ไม่รู้เลยเนี่ย
อา
กดข้อแรก skip skip กด yes นะครับปุ๊บ อ่ะโอเค เขาจะขึ้นเลยว่า reset พอ reset แล้วนะครับ ตามผมมานะ ตามมาเลย ไกลนิดนึงนะ ไกลนิดนึง เราจะเดินมาด้านในสุดของตัวปราสาทเลยนะครับ จะมี เอ็น พี ซี สองตัวยืนอยู่นะครับ ไอตัวบนเนี่ยเป็นตัว quest นะ ไม่เกี่ยว ให้เรามาคุยกับตัวนี้ครับ เผ่าหูสัตว์นี่เขายกมือเรียกเราแล้ว กด E ครับคุยนะ จริงๆตอนคุยเนี่ยมันจะไม่ได้ขึ้น dialog แบบนี้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่าพับจอไปที่ Discord นะครับ ผมแคปเก็บไว้นะ มันจะขึ้นอ่า dialog นี้เลยนะครับ ใครที่มี dialog นี้ให้คุณสังเกตดีๆ เขาจะมีคำว่า สิบห้า another people นะ ก็คือตรงเนี้ยเขาจะให้เราฆ่าคนครับ เออ มาเป็น quest ที่จะต้องให้เรามา พี พี แต่ว่าตอนคุณกดคุยเนี่ยนะ
อา
มันจะไม่ขึ้นแบบว่ามันจะไม่ขึ้น quest ตรงมุมบนนะ มันมันจะไม่ขึ้นแบบว่าศูนย์ทับสิบห้าให้ฆ่า player ไม่ขึ้นครับ คือมันคุยได้เฉยๆ แล้วเราก็เลือกข้อแรกไปรัวๆ เลือกข้อแรกไปรัวๆแบบนี้เลยนะ หลังจากนั้นจะถือว่าเป็นการรับ quest แล้ว หลังจากนั้นครับให้เราทำการฆ่าคนด้วยหอกใช่ไหม
ใช่ ๆ ขอแค่ฆ่าคนด้วยหอก
ใช่ๆ
ไม่ไม่ได้ฆ่าคนที่ใช้ skill หอก เอ้ยไม่ได้ฆ่า
ไม่
ไม่เกี่ยว
คนที่ถือ
ๆไม่ไม่เกี่ยว
ๆ
ไม่เกี่ยว
อ่า
ฆ่า ขอแค่ฆ่าคนด้วยหอกก็พอ
ก็คือ
ขอแค่ฆ่าใครก็ได้
ใช้หอกอะไรก็ได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่แล้ว
ได้ ขอแค่เป็นอาวุธหอกก็พอ
อ่าโอเค อ่าหลังจากคุณฆ่าคนครบสิบห้าคนนะ ขอย้ำนะครับว่าต้องเป็นคนเท่านั้น player เนี่ย player แบบนี้แบบเพื่อนผมอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็สามารถฆ่าคนซ้ำได้ด้วย ก็คือให้เพื่อนวิ่งมาให้เราฆ่าได้เรื่อยๆสลับกันนะครับ เมื่อครบสิบห้าตัวให้เรากลับมาคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะ หลังจากนั้น dialog จะเป็นเหมือนผมเลย dialog คำพูดนะครับ จะเป็นเหมือนผมเลย ให้กด I'm ready นะครับ เขาจะส่ง quest มาให้เราโดยไปไปจัดการเยติทั้งหมดแปดตัวนะและนี่จะเป็น quest สุดท้ายแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวตรงนี้ผมพาไปจัดการเยตินะอย่างแรกพอคุณอยู่ในปราสาทใช่ไหมให้คุณทำการ reset ตัวละครเลยนะครับแบบนี้จะไวที่สุดนะผมไม่แนะนำให้วิ่งออกจาก
แต่แต่อย่าไปอยู่ใน อย่าไปอยู่ในโซนปราสาทแล้ว reset นะครับ ไม่งั้นมันจะ
อ่า
เกิดในปราสาทเหมือนเดิม
อ่าขี่ไม้กวาดใครก็ได้นำทางมาหน่อยสักคนนำไปเลยนำไปเลย
ได้เลย
นี่มันจะเป็นโซนที่เรามาใส่ไอเนี่ยอ่าแท่นอัญเชิญบอสโกเลมครับอ่ามันจะเป็นทางผ่านนะแล้วเราก็ขับตรงไปเลย
ใช่ เราเราตรงมาอย่างเงี้ยเลยพี่เราเฉียงอะตรงมาเรื่อยๆเรา
อา
อ่า
เจอเอง
พอเราเข้าเขตทุนด้านะครับตรงเนี้ยเลือดเราจะลดเรื่อยๆครับเลือดเราจะลดเรื่อยๆใครที่มีเวทฮิลนะครับก็สบายนะ
ใช่
เผ่าหูสัตว์หูแมวก็ดีสนะ
แต่ใคร อ่าพวกนั้นจะไม่รับ damage นะครับแต่อย่างเพื่อนผมเนี่ยโคเนตี้เลือดจะค่อยๆลดกันลงเรื่อยๆนะครับ
นี่
ตามระยะเวลาเห็นไหมสังเกตเนี่ยเขายังไม่ได้โดน
มีเยติ
เอ้ยเอ้ยเยี่ยม
อะไรตีเอ้าโดนแล้วเหรอเอาเจอแล้วเหรอ
เจอแล้ว ๆมันอยู่ข้างหน้านี่เอง
นะ
ใกล้ ๆ
อ่ะโอ้โหบอสม่วงด้วยเฮียแทงไหวไหม
ของ ไหว
โอเคบอสค่อนข้างโหดนะครับอ่าจะพูดว่าไม่สามารถโซโล่ได้ไหมมันสามารถโซโล่ได้ครับแต่มันตายหลายรอบนะเพราะฉะนั้นแนะนำให้มาเป็นปาร์ตี้นะครับซึ่ง
ใช่
Discord ผมเนี่ยเปิดให้อ่าเข้ามากันแล้วนะเปิดให้เข้าฟรีเลยนะครับมาหาเพื่อนทำกงทำ
อ่า
quest เล่นด้วยกันเต็มที่เลยนะครับ
ซึ่งวอยเนี่ยพี่โซโล่ได้ได้สบายพี่
เฮ้ย อ ใช่
ใช่ๆ
อ่ะวอย
แถม Yeti มันเกิดรัว ๆ ด้วย มันมัน
อ่าใช่
อย่าตายนะเพราะว่าถ้าตายไป
ไม่ได้แบบตายแล้วรอ
ไปเมืองแรกเลย
มันไม่ถือว่าเป็นบอสนะมันถือว่าเป็นมอนปกตินะครับตัวเนี้ย
ใช่ นี่ไงเกิดแล้ว
เกิดอีกแล้วโอ้โหมันเกิดไวอย่างนี้เลยเหรอ
มไม่มัน
มันเป็นมอนมันเป็นมอนมันไม่ใช่บอส
ใช่มันเกิดรัว ๆอย่างงี้เลย
มันเป็นมอน
มันเกิดอย่างเงี้ยเลย
อ๋อก็นั่นแหละฮะมันมันเป็นมอนนะอันนี้เสียงดังไปหรือเปล่าเสียงเกมเดี๋ยวผมดูว่า
มันคือมอนไม่ใช่มอส
โอเค ได้ ได้คลาสแล้วอะ
มาพี่เกิดละ
ยังไม่ครบอ่ะขาดอีกห้าตัวเดี๋ยวช่วยตีอ่ะ
เออถ้าทำอันนี้เสร็จแล้วมันให้กลับไปที่
ได้เลย
Castle อะ ปราสาทอีกรอบหนึ่ง
โอเคงั้นเดี๋ยวค่อยกลับไปพร้อมกัน
เค
อืม
เฮ้ย ขอทำ damage หน่อย
ไม่ให้
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
ไม่ต้องเปลี่ยนคลาส
เอื้อตาย
โดนแล้ว
นี่ จะเอา damage ทำไม
โอ
โอ้โฮตาย
้ย
พี่ผมผมจะสอนทริคตีถ้าเกิดว่ามันทุบท้องเหมือนเหมือนพวกคิงคองกอริลล่าเราให้กดกันเลยมันจะมากันคำรามได้
อา
น่าจะตายแล้วน่ะ
ถ้าจะเวลา
เร็ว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 
นี่ไงตาย
เอาไม่ทันแล้วกูโดนแล้วตุ๊บกูโดน
ถ้าเกิดว่ามันทุบมันทุบมันทุบเหมือนอ่าเหมือนกอริลล่าทุบสองแขนอะให้เรากันเลยมันสามารถกันคำรามได้
ตับอ้ว เอาแล้วเพื่อนกูตายหมดแล้วเหรอ
ใช่
ใช่
มันแรงมาก
เออ อ่ะโอเคมาถึงแล้วแล้วเดี๋ยวเราลองคุยดูนะครับว่าได้ไหมปั๊บ I can handle it อ่าฮะ
อ้อได้ skill แล้ว
ได้แล้ว นี่ไง
เฮ้ยไหน
ไปไหนไหนไหนโชว์
ได้แล้วว่ะ
โชว์หน่อย
หน่อย
กด E ดาวสแลมยีดอย่างที่
เฮ้ย เหมือนบอสเลยนี่หว่ามันมีโดดด้วยป่ะพี่โดดเหมือนบอสอ่ะ
ชิบ
มีป่ะ
มี skill V นี่ไง
หาย ผมเจอข้อเสียของโทจิแล้ว
ทำไมอ่ะ
<laughs> มานาไม่พอ skill
อ๋อมันนานไม่พอ skill เหรอ
โอ้ยเฮ้ย High Elf สวย
เรียบร้อยมานะ
ไม่บินได้ด้วย
เฮ้ยแต่ skill V มันมันมันไอ้นี่นานมากดูดิเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเหมือน
เอ้ยเอ้ยอยากลองอ่ะอยากลองแบบว่า skill เมื่อกี้มันจะโดนตีไหม
อยากลองออกไป พี พี กันหน่อยปะล่ะมาดิ
รีรีป่ะ
ไม่ใช่
รีเลยรีเลย
แค่อยากจะลองอะ
ไอ้รีเลยรีเลยรีเลย
อยากจะลองท่านั้น
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละ skill ก่อนนะครับก่อนจะเริ่ม พี วี พี จริงนะ skill แรกครับตัว E ดาวสแลมนะครับ โอ้ค่อนข้างมี ลีลาที่ค่อนข้างนานนะ อู้นานเลยอ่ะนานเลยนะครับอ่ะ ต่อมา Swift Strike นะครับตัว C
อ้าวไม่โดน
อ่า
อะไรอ่ะ
เป็นการแทงสั้นๆนะ
เจ็บเจ็บอยู่สองร้อย
มันแอบดูโง่เหมือนกันนะอ่ะดูตัว V หน่อย
ลดขึ้นมา
นะ ทรงริงเหรอโซริงซอริงอะไรสักอย่าง
เฮ้ย
โอ้โหเท่จัด
โอ้ยเอ๊ะจัด
โอ้โห
เฮ้ย
เย้โดดโดดใส่วะ
อ๋อคือถ้า
ยำกระหม่อม
คือถ้ามันถ้ามันไม่โดนอ่ะลองลองไม่โดนดู
ถ้าถ้าว่าวนะสมมติว่าถ้าว่าว
อ่า
ก็ไม่ว่าวอ่ะมันไม่ว่าวอ่ะ <laughs> มึงไม่ถอยไปไกลแล้วมันโดดได้ไกล
เอางี้ก่อนมันไกลสุดเท่าไหร่
อ่า
ก็ระดับ
อ่า
<laughs>
ก็ระดับหนึ่งนะ
แล้วทำไมเมื่อกี้ทำไมเมื่อกี้ cooldown นานมากเลย
แล้วก็นี้แทง แต่ว่าข้อเสียของตระกูลโทจินะครับ นั่นก็คือ <laughs> คุณไม่สามารถอ่า spam skill ได้เลยคือ mana ไม่พอเล่นนะ เออไปเฮ้ยไปรีตัวมา showcase พี วี พี หนึ่งรอบไป
อ่ะ
แล้วก็เป็นโทจิคู่ด้วยนะ
แล้วพี่พี่พี่แบบมีมีแบบสอน combo อะไรผู้เล่นใหม่ไหม
ไม่มีทางนั้นแหละ
อ้าว
ตอนนี้ยังเล่นไม่เป็น <chuckles>
เล่นเป็นกระบี่กระบองเลยไหมล่ะจิ้มแทงอ่ะ
ไม่แต่แต่แต่คิดดีๆนะผู้เล่นใหม่เขาจะมีมีทางมีจริงๆเหรอต้องไปตีเยตินะ <chuckles>
เออเอามา
อืม
สาม สอง หนึ่ง เริ่มครับผม อย่าเอาพี่ใจร้ายนะน้องเอิร์ธ
เฮ้ย
โหแม่งโคตรไกล
เฮ้ย
อะไร
อ้าว
เอาถอยหลัง
ยังไงครับ
โอ้โห
<laughs> หลอกล่อ
โอ้โหเฮ้ย Perfect Dodge ได้ด้วยเหรออันนั้นอ่ะเอ้ยยัง
เฮ้ยเพอร์เฟกต์ว่ะ
โอ้ย
ไงวะ
เนี่ย
เอ้ยเอาว่ะ
เอ้ย
โอ้แต่ถ้าใช้พลาดมันจะติดแอนิเมชันนานอยู่นะ
เอ้ย
โอ้ทีนี้มันไม่ใช่การเล่นธรรมดาแล้วเนี่ย
เฮิร์ต
ทีนี้กูก็
เอ้ย เฮ้ยโอ้โหพี่
นี่เล
เย
คอมโบอ่ะคอม้โบอ่ะ
ยเชี่ยโคตรเท่อะ
ยายำกระหม่อม
โอ้ยมานะ
อ่ะ
ยัดแค่มีต่อคอมโบ
นี่
เฮ้ย
นี่อ่ะ
เอ้ย
จะวัดเหรอไอ้น้องเอ้ย
เฮ้ยมีงอนเหรอ
เออ
เฮียหอกโคตรเท่เอาแล้ว
ไอตอนส ไอตอน B อะ มัน มัน มันคุมทิศทางได้ดีมากเลย
กูใช้ตัว V แล้ว C กับ E คืออะไร <laughs> ขออีกตัวดิวะ
<laughs> โดดใส่
ขออีกตัวดิวะไอ้ยังมันว่ะมันว่ะอ่ะรอบสุดท้ายเดี๋ยวพอแล้วเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะเอามาสามสองหนึ่งมาครับผมเอ้ยเอ้ยอะไรใช้ก่อนเสียเปรียบนะอุ้ยแทงกูโดนได้ไงก่อนอุ้ย
อ่า เฮ้ยเปิดเลยวะ เอ้ยอุ้ย
อุ้ย
ล้มอุ้ยต่อได้เว้ยเชี่ยล้มแล้วต่อได้
อุ้ยอุ้ยเกินเกินเกิน อุ้ยเกินเกินเฮียเกินเฮียเกินอันนี้เฮียเกิน
ต่อได้ ต่อได้ คอมโบดีมากเลย
อุ้ยเกินไป
ไปทำไมแรกๆเมื่อก่อนตอน พี วี พี กับหอกแบบเขาใช้แบบเนื้อที่เล็กๆน้อยๆนะตอนนี้ไม่เขาลำกันไม่หยุดเลยอะ
เฮ้ย
โอ๊ย
มาดิ
อืม
โอ๊ยอ้าว
อ้าวร่วง
อ้าวตกน้ำไปแล้ว
เล่นลงน้ำมาดิ
ลงมาขึ้นมาขึ้นมาไอ้น้อง
ขึ้นได้ไหมนะ
อ้าวตัวไม่ขึ้นโอ้โหแล้วดู
เฮ้ยบินขึ้นมาได้เอ้ยบินอย่างนี้ขึ้นมาได้เลยเหรอ
โอ้ยมันมีมิติในการ พี พี มากกว่าจริง
อ๋อแทงไม่โดนกันนะ
มา
อืมโอ้โดนถักถากก็โดนเหรอ
โอ้โฮ
อ่
โอ๊ยเกือบแล้ว
เรียบร้อยครับผม
า
เฮ้ย แต่คอมโบดีมาก
เกมพลิกไอ้น้องเกมพลิกไอ้น้อง
โอ้โห
เกือบช็อกเลย
ว้า
คอมโบเมื่อกี้
เฮ้ย
ช็อกดิ
โอ้โห ยำกระหม่อมครับตอนนี้
ลอง ลองลองกับวอยไหม
เอ้ยมาดิมึงก็มาดิเอา
เฮ้ย ลองวอยด้วย ลองดู
อ้า
เฮ้ย
มึงก็มาเอามึงอยาก
ว
ให้ใช้เวท
จะลอง
อ้าว
มนต์ได้เลยเหรอให้ใช้เวทมนต์ได้เหรอ
เหรอ ใช้ได้เต็มที่ครับผมนะแล้วอย่าหาว่าพี่ใจร้ายนะ
อ่าได้เลยออกออกตี
อ้าว
อ่าสามส
ก่อน
<laughs>
องหนึ่งเริ่มครับผม
ฟองซ่าเรายังเอา
อืม
<chuckles>
ทำอะไรทำอะไร
อย่าให้เสียตระกูลหอกนะ
ทำอะไร
เฮ้ยเฮ้ยมองไม่เห็นติด skill ตัวเอง
อาร์ค อาร์ค
<chuckles>
เอ้ย
โอ
เฮ้ย
ไหวปะเนี่ย
เฮ้ยโคตร้แรงเลยมันแรงไปไหน
โอ้เสีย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 หมดเลย
เสียเลยเสียชื่อหอกเลย
เสียเลยดิ
มา
อะโอ้โฮ
เสียเลยนะเสีย
วอยเสียเลย
เมื่อกี้คอมโบ
เลยนะนี่
เออ
โหด ๆ อะ
เฮ้ย
คนใช้คนใช้วอยเสียเลยเนี่ยอย่างเงี้ยจบละ
เอ้ยไม่มันมันแรงมากเลยนะ
<laughs>
มันแรงแบบโคตรแรงเลยนะ
มามาพี่นัทผมผมต้องเล่นเองละ
เออลองวอยคนอา
เออต้องทีละคนเลย เอาอีกคนหนึ่งเลยอะ
เอ้ยจะเอาอีกเหรอ
เดี๋ยวคนนายครบสี่
เลือดไม่เต็มด้วยอ่ะ
เฮ้ย
มาอ่ะรีรีมาพี่รีมา
เลือดร้อนเลือดร้อน เลือดมันร้อน ฮีลตัวเองดิ
นี่
ยังไง
อ่ะพี่เขายังพี่
เอามามามาต่อให้เลือดไม่เต็มลองดู
มีต่อให้ด้วยวะ
มามา
นี่
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
โอ๊ย ๆ ๆ ๆ กลางสนาม <chuckles> กลางสนาม
ทำไมต้องการสนามเยอะจัง
เอ้ย อุ้ยไอ้นี่มัน perfect block เป็น
มา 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 ขอแล้วผมผมอ่อนข้อให้
โอ้ย
เฮ้ย สนุก สนุก
ยังไง
ตอนหอกกระโดดอะ เราตีขัดได้เว้ย
เอาไอ้เหี้ยมึงพวกใครเนี่ย
เออเอามัน
อ๋ออ๋อโทษๆ
เฮ้ยชนะไม่ได้เว้ยชนะไม่ให้ได้ชนะไม่ให้ได้เพื่อ
ๆ ๆ
โอ้
ศักดิ์ศรีของวอย
นี่ไง
โหเอ
เออ้
ย
<chuckles>
ต้องอย่างงี้สิวะ
แม่งรอ perfect block ไอ้เหี้ยเอ้ยแต่มัน perfect block ง่ายนะ
อืม
เหรอ
มันมันแอบมันแอบ perfect block ง่ายอยู่นะ
มันง่ายมาก มันง่ายมาก
อ๋อ โอเค เออใช่
ต้องรอดูต้องรอดู สัตว์โวยมันโวยมันแรงแบบไร้เหตุผลนะแรงเกินนะอ่ะสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องNUTNGaกันด้วยนะครับเออนะวันนี้ผมกับทีมงานขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ